ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีปรับแสงเครื่องคิดเลขง่ายๆ Casio 5800 นะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องก่อน นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นชัดไหม นี่นะครับ ก็เปิดเครื่องก่อนอันดับแรก แล้วก็เข้าไปที่โหมดนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ กดซ้ายขวาครับ ถ้าขวาจะเป็นเพิ่มแสง ถ้าซ้ายจะลดเป็นลดแสงนะครับ ก็ลองดูก็ได้ครับ กดทางซ้ายนะครับ ลดแสง กดย้ำๆนะครับ ตามสายตาที่เราชอบครับ ที่เราเลือกครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มแสงนะครับ กดข้างขวา กดย้ำๆ เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันจะเห็นเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็เลือกตามสายตาเราครับ สายตาเราถนัดแบบไหน เราก็เลือกเอาแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ กดกลับก็คือกด 1 ปิดเครื่อง แค่นี้ครับ